แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มีข่าวดีจากธนาคารออมสิน มาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ นั่นก็คือวิธีลงทะเบียนจองกระปุกออมสิน มหกรรมการออม GSB Saving Festival นะคะ เนื่องจากวันออมแห่งชาติในวันที่ 31 ตุลาคม 2565 เราจะมาเช็คเงื่อนไขและช่องทางการลงทะเบียนรับกันนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เนื่องในวันออมแห่งชาติ 31 ตุลาคม 2565 ธนาคารออมสินชวนคนไทยร่วมจุดพลังการออม เปิดลงทะเบียนด้วยมหกรรมการออม GSB Saving Festival กับกิจการการออมแรก ฝากเงินตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไปรับกระปุกรถตู้ Social Bank 1 กระปุกต่อ 1 ท่านของมีจำนวนจำกัดนะคะ ขั้นตอนการลงทะเบียน ลงทะเบียนจองสิทธิ์ทางออนไลน์ ตั้งแต่ 27 ถึง 30 ตุลาคม 2565 ผ่าน 2 ช่องทางนะคะ นั่นก็คือเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th และ Line Official GSB Society ตลอด 24 ชั่วโมง หรือจนกว่าสิทธิ์จะเต็มครบจำนวนนะคะ เริ่มฝากเงินและรับกระปุกออมสินตามวันและสาขาที่ลงทะเบียน ในระหว่าง 31 ตุลาคมถึง 3 พฤศจิกายน 65 ออมเงินกับออมสินรัฐบาลเป็นประกัน ดอกเบี้ยไม่เสียภาษีนะคะ อย่าลืมลงทะเบียนจองสิทธิ์ได้แล้ววันนี้นะคะ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะคะ อัปเดตข่าวดีจากธนาคารออมสิน ออมสินชวนคนไทยจุดพลังการออม กับมหกรรมการออม GSB Society Festival 31 ตุลาคม 2565 ลงทะเบียนเพื่อออม ลงทะเบียนนะคะ เพื่อรับกระปุกออมสิน เลือกออมได้ตามสไตล์แบบไหนก็คุ้มนะคะ